คนจะตกงานเยอะมากนะครับ คนตกงานเยอะมาก คนในวงการบันเทิง คนในวงการข่าว คนในวงการนิตยสาร คนตกงานเยอะมากทำไมแล้วเขาต้องตอนนี้กำลังตื่นเต้นดิ้นรนกันใหญ่เลย เอ่อก็แบบพยายามที่ที่จะเรียนทักษะใหม่ๆ ผมบอกเคล็ดลับให้พวกคุณทุกคนนะ วิธีที่ง่ายที่สุด วิธีที่ทำให้คนขี้เกียจได้เปรียบก็คือคุณจะต้อง copy ตัวเอง copy ตัวเองในรูปแบบไหน ข้อหนึ่งคือ copy ตัวเองในรูปแบบของสินค้า สินค้าที่จับต้องไม่ได้ยิ่งดี ผมขอเน้นว่าจับต้องไม่ได้ นั่นคืออะไร สินค้ารูปแบบดิจิตอลทั้งหลาย สินค้ารูปแบบที่เป็นแพลตฟอร์มทั้งหลาย เป็นแอปทั้งหลาย คุณสังเกตในยุคใหม่ๆเนี่ยคนที่มันรวย เพราะไม่มีสินค้าในมือนะ เช่นอาลีบาบาอาลีบาบาไม่ได้ผลิตสินค้าเอง มี Amazon Amazon ไม่ได้ผลิตหนังสือเอง YouTube YouTube ไม่ได้ผลิตวิดีโอเอง พวกนี้เป็นแพลตฟอร์มหมดเลย คุณรู้ไหมว่าสต็อกของนี่แม่งโคตรปวดหัว แต่ของที่เป็นดิจิตอลขายได้ราคาสูงมีคุณค่าเยอะ นั่นแหละมันทำให้คนขี้เกียจรวยได้
สวัสดี และยินดีต้อนรับสู่การนำเสนอ CROWD หนึ่ง แบบ สี่ นาที ก่อนอื่น ผมอยากเตือนคุณเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะไม่รับผิดชอบ เราไม่ใช่บริษัทการลงทุน บริษัทการเทรด หรือบริษัทคริปโตเคอเรนซี การอยู่กับพวกเรานั้น หมายความว่าคุณมีหน้าที่รับผิดชอบเต็มรูปแบบสำหรับสถานการณ์การเงินของคุณเอง เอาล่ะ มาดูโดยรวมแบบสั้นๆกันว่าอะไรคือ CROWD หนึ่ง และภารกิจของบริษัทเราคืออะไร ณ จุดนี้คุณอาจจะเคยได้ยินชื่ออาลีบาบา ณ วันนี้ผมจะใช้อาลีบาบาเป็นที่อ้างถึงเพื่อที่จะอธิบายว่าพวกเรากำลังทำอะไร ผมก็จะอ้างอิงถึงบริษัทชื่อดังอื่นๆเช่นกัน อย่างเช่น Uber และ Booking ดอท คอม เป็นต้น อะไรคือเป้าหมายหลักของแพลตฟอร์มทั้งสามนี้ ธุรกิจสามอย่างที่แตกต่างเหล่านี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือพวกเขาจำเป็นต้องมีลูกค้า ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามหาลูกค้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยหลากวิธี ยกตัวอย่างเช่น พวกเขาใช้ Google Ads และลงโฆษณาบนทีวี นิตยสาร และบิลบอร์ด อย่างที่คุณคิดได้นั่นแหละ ว่าพวกเขาแต่ละบริษัทต่างก็ทุ่มเงินเพื่อหาลูกค้า แล้วลูกค้าทำอะไรให้บริษัทเหล่านี้ล่ะ ลูกค้านั้นได้รับแรงจูงใจจากโฆษณาและแพลตฟอร์มอาลีบาบาเพื่อที่จะซื้อสินค้า ซึ่งหมายความว่าลูกค้าจะจ่ายเงิน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น บริษัทก็จะทำการส่งสินค้าไปยังลูกค้า และอาลีบาบาก็ได้ส่วนแบ่งเล็กๆ เมื่อลูกค้าสั่ง Uber ทาง Uber ก็จะได้เงิน หากลูกค้าจองโรงแรมผ่าน Booking ดอท คอม ทางแพลตฟอร์มเองก็จะได้ส่วนแบ่ง นี่เป็นตัวอย่างที่ง่ายที่สุดซึ่งอธิบายได้ว่าระบบมันทำงานยังไง แพลตฟอร์มที่ถูกอ้างถึงนั้นเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงใหญ่ซึ่งบริหารได้อย่างราบรื่นและง่ายดาย จุดนี้คืออาลีบาบาไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทสินค้าแต่อย่างใด พวกเขาก็เพียงแค่เปิดโอกาสให้ธุรกิจอื่นๆมาขายสินค้าของพวกเขา ซึ่งคล้ายกันกับ Uber ที่ไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่ละคัน และ Booking ดอท คอม ซึ่งไม่ได้เป็นเจ้าของโรงแรมที่ลูกค้าจองแต่อย่างใด ดังนั้นสิ่งพื้นฐานของสิ่งที่เกิดขึ้นณจุดนี้คือการอ้างถึงลูกค้าให้เข้าถึงสินค้าและผู้ให้บริการ ตอนนี้เราก็ได้มาถึง CROWD วัน อะไรคือ CROWD วัน CROWD วัน คืออุตสาหกรรมเครือข่ายที่ใช้กันตลอดเวลาเพื่อที่จะสร้างฝูงชนของพวกเราเอง หรือพูดอีกอย่างก็คือเรากำลังสร้างฐานลูกค้า แล้วเราทำยังไง ผ่านการตลาดเครือข่าย ทำไมล่ะ เพราะมันคือวิธีที่ดีที่สุดในการเข้าถึงลูกค้าในขณะที่เปิดโอกาสให้ธุรกิจอื่นทำเงินได้ ที่ CROWD วัน นี้เราได้นำเสนอสินค้าและบริการอันหลากหลายเช่นเดียวกัน เรามีเอเจนซี่การเดินทางที่น่าทึ่งของพวกเราเอง ซึ่งคล้ายคลึงกับ Booking ดอท คอม ซึ่งคุณสามารถจองโรงแรมและการท่องเที่ยวได้ด้วยตัวเอง และได้ราคาที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน แต่ CROWD วัน นั้นมีมากกว่าแค่เอเจนซี่การเดินทาง มันยังเป็นแพลตฟอร์มเพื่อการศึกษาอีกด้วย อย่างที่คุณทราบ พื้นฐานการศึกษาที่โรงเรียนนั้นสร้างเงินได้ในขั้นพื้นฐาน หากคุณต้องการหาเงินได้จริงๆ คุณจำเป็นที่จะต้องลงทุนในเรื่องของเวลา และเงินลงทุนในการศึกษาและความรู้เพิ่มเติมนอกบรรยากาศโรงเรียนแบบทั่วไป อีกทั้งเรายังขอแนะนำระบบ Affiliate ของพวกเราที่มีชื่อว่า AffilGo และแพลตฟอร์มการพนันออนไลน์ มันเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการเล่นเกมจริง ซึ่งให้บริการเกมยอดฮิตหลายเกม อย่างเช่น Blackjack Baccarat Roulette Poker และอื่นๆ อีกไม่นานนี้เราจะสร้างแพลตฟอร์มใหม่ของเราซึ่งมีชื่อว่า Mixter สำหรับการให้บริการเกมโซเชียลมีเดียเพิ่มเติม แพลตฟอร์มของพวกเราได้เสนอโอกาสสุดพิเศษให้กับลูกค้า เพื่อที่จะได้รับทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการไว้ในที่เดียว คุณสามารถจองโรงแรมได้ง่ายๆที่ออฟฟิศส่วนตัวของคุณ เข้าส่วนโปรแกรมการศึกษาและเล่นเกม โดยทั้งหมดนี้สามารถทำผ่าน CROWD วัน ได้ เพิ่มเติมคือกำไรที่เข้า CROWD วัน นั้น ทาง CROWD วัน จะไม่ได้รับเงินจำนวนเต็ม กำไรนั้นจะกลับไปยังสิ่งที่เรียกว่าระบบ CROWD วัน Rewards ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผลประโยชน์แก่ลูกค้า และทำให้พวกเขาสนใจแพลตฟอร์มอยู่เรื่อยๆ คุณสามารถเก็บ CROWD วัน Rewards ได้ ซึ่งคล้ายๆกับ Mile หรือแต้ม หากคุณบินด้วยสายการบิน คุณเก็บไมล์ เมื่อคุณใช้โปรแกรม Cashback คุณสะสมแต้ม ซึ่งสามารถแลกได้ในภายหลัง นี่คือสิ่งที่พวกเรากำลังทำใน CROWD วัน พวกเรากำลังใช้แพลตฟอร์มที่อ้างถึงที่ผ่านมานี้ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ เป็นแบบแผนเพื่อสร้างบางสิ่งที่ใหญ่กว่า บริษัทของพวกเรานั้นไม่เพียงแต่มีสินค้าและบริการเท่านั้น แต่ผลประโยชน์จริงๆสำหรับฐานลูกค้าของเรานั้นจะเพิ่มคุณภาพชีวิตของพวกเขา นี่คือ CROWD วัน
ทุกวันนี้เกมออนไลน์กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของใครต่อหลายคน เนื่องจากปัจจุบันเกมส่วนใหญ่ได้ก้าวเข้าสู่ยุคออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงเกมได้ง่ายขึ้นเพียงดาวน์โหลดเกมและเติมเงินผ่านอินเทอร์เน็ต นอกจากนี้ยังมีการซื้อขายภายในเกมอีกด้วย ทำให้เกิดเป็นการตลาดออนไลน์ครบวงจร ซึ่งตลาดอุตสาหกรรมเกมออนไลน์จากทั่วโลกมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว จากข้อมูลผลประกอบการอุตสาหกรรมเกมทั่วโลกในปี สองพันสิบแปด มีมูลค่าถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ จำนวนผู้เล่นมากถึง สองพันสามร้อย ล้านคน และในปี สองพันสิบเก้า มีมูลค่าถึง หนึ่งแส ห้าหมื่นสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งสูงกว่าปี สองพันสิบแปด ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีแนวโน้มที่จะได้รับความนิยมสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณล่ะ เคยคิดอยากจะมีส่วนแบ่งทางการตลาดกับอุตสาหกรรมเกมออนไลน์จากทั่วโลกหรือเปล่า วันนี้โอกาสมาถึงคุณแล้ว CROWD1 คือระบบการตลาดออนไลน์ระดับโลกที่มีเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์อันทรงพลังที่ขับเคลื่อนด้วยมวลชนผ่านระบบการตลาด รูปแบบระบบเครือข่ายแบบมวลชนที่ช่วยกันสร้างฐานสมาชิกโดยการใช้เครือข่ายออนไลน์ พร้อมวิธีการที่ทันสมัยที่สุดเพื่อการได้มาซึ่งลูกค้า รวมถึงการขับเคลื่อนด้วยแผนการตลาดอันทรงพลัง สามารถสร้างฐานลูกค้าที่แข็งแกร่ง เปิดมิติใหม่ให้คนรู้จักเครือข่ายเกมออนไลน์ที่กำลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการ คือ Afigo และ Mixter Afigo คือศูนย์รวมเกมบันเทิงออนไลน์ โดย Afigo จะเป็นตัวกลางที่เปิดพื้นที่ให้กับบริษัทเกมต่างๆ ด้านสื่อบันเทิง ได้เข้ามาโปรโมทหรือโฆษณา และทำให้ผู้เล่นเข้าถึงเกมต่างๆ ได้ง่ายขึ้น Mixter คือศูนย์รวมเกมออนไลน์ในโทรศัพท์มือถือทั่วโลก โดยทั้งสองบริษัทจะมีรายได้จากการทำโปรโมทโฆษณาให้กับเกมต่างๆ รวมถึงส่วนแบ่งจากการซื้อขายและเติมเกมต่างๆ ภายในระบบอีกด้วย จากสถิติเกมโทรศัพท์มือถือที่ทำรายได้มากที่สุดในปี สองพันสิบเก้า นั่นก็คือเกม Honor of King หรือ Arena of Valor ซึ่งทำรายได้ไปกว่า หนึ่งจุดหก พันล้านเหรียญสหรัฐ และมีจำนวนผู้เล่นสูงถึง สองร้อย ล้านคนทั่วโลก จากสถิตินี้ทำให้เราเห็นได้ว่าการตลาดเกมออนไลน์ในมือถือนั้น เป็นการตลาดที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง สำหรับสมาชิก CROWD1 จะได้รับหลักสูตรการเรียนรู้ Education Voucher ซึ่งจะประกอบด้วยการพัฒนาทักษะความรู้รอบตัวในด้านต่างๆ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนาตนเอง ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านแนวความคิด หรือหลักเริ่มต้นการทำธุรกิจต่างๆ เป็นต้น นอกจากนั้นสมาชิกยังจะสามารถที่จะได้รับโอกาสทางธุรกิจ คือสามารถทำการตลาดช่วยเพิ่มจำนวนสมาชิก ด้วยเครื่องมือทำการตลาดออนไลน์อย่างมืออาชีพและทรงพลังในการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการบริหารมวลชน หรือจะเป็นรายได้จากกิจกรรมต่างๆ ที่บริษัทจัดขึ้น รวมถึงรางวัลแห่งความสำเร็จอีกด้วย CROWD1 ยังมีอีกหลายสิ่งมากมายให้คุณได้เรียนรู้และค้นหา หากสนใจและอยากรู้จักพวกเรามากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากพวกเรา เชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ CROWD1 Impossible is nothing ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้